ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกสายบุญเลยครับ ที่มาวันนี้นะครับ รู้สึกประทับใจนะครับ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยมีเจตนาดีนะครับ ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันเรื่องของสร้างบ้านให้กับน้องนะครับหรือผู้ยากไร้นะครับ โครงการตัวนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยที่นะครับ ทางคุณยายเนี่ยนะครับ ไปร้องทุกข์นะครับ ที่เทศบาลตำบลบึงเจริญนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานศูนย์ยุติธรรมนะครับ ของชุมชนเทศบาลตำบลบึงเจริญนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ขอแจ้งนะครับ ร้องทุกข์นะครับ ใน 3 ประเด็น ประเด็นแรกเรื่องของลูกสาวคนโตครับ ลูกสาวคนโตนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ครอบครัวนี้นะครับ ยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ อยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องลูกสาวคนโตนะครับ ที่ไปอาศัยอยู่กับหน้าค่ายนะครับ โรงพยาบาลค่ายเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับ ไปอยู่ขายต้นไม้เพื่อที่จะอาศัยได้เรียนหนังสือนะครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับ กศน. นะครับ โดยที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวไปนะครับ ไม่มีที่อยู่อาศัย ส่วนคนตาบอดเนี่ยนะครับ คนตาบอดกับน้องคนเล็กนะครับ กับแม่เขาเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่นะครับ นางรองนะครับ ไปขออาศัยบ้านเขาอยู่ที่นางรอง เนื่องจากว่าไม่มีที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะครับ ไปร้องทุกข์นะครับ ประเด็นลูกสาวเราได้แก้ปัญหาให้แล้วนะครับ ว่าเขาอยากเรียนต่อนะครับ อยากเรียนต่อแล้วก็อยากมีอาชีพที่ดีขึ้นนะครับ ก็ให้เขาดำเนินการตรงนั้นนะครับ ให้โดยไปประสานกับครอบครัวที่อาศัยนะ ให้เขาได้มีโอกาสได้ศึกษากศน. ต่อ ขณะนี้กำลังเรียนอยู่ ม.5 นะครับ ม.5 นะครับ เนาะ อีกปีหนึ่งก็จะจบ ม.ปลาย ก็จะ
อยู่ไกลไหม
อาจจะขอนะครับ ไปเรียนวิทยาลัยเกษตรนะครับ อันนี้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเรื่องของที่ดินครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เดิมทียายเนี่ยนะครับ แกเป็นสะใภ้นะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับ แกซื้อไว้แปลงละ 7 ไร่นะครับ ติดกันแกจะ 7 ไร่ สามคนพี่น้องนะครับ ส่วนของแกนะครับ พอแฟนเสียก็ไปอยู่ที่บ้านอะไรนะ บ้านสวายสอนะครับ
อ๋อ บุรีรัมย์
ใช่ครับ
สวายสอ
ไปอยู่ที่นั่นได้แฟนใหม่ พอดีแฟนใหม่ พอไม่มีแฟนใหม่ไปอยู่ที่สวายสอ แต่ปรากฏว่าบ้านกับที่ดินนะครับ ไปกู้ยืมเขา ไปกู้ยืมเขามาเสร็จแล้วเขายึดบังคับคดี ขายทอดตลาดไอ้ขายนะครับ บังคับคดี ตอนนี้อาศัยบ้านของทางที่เขาบังคับคดีนะครับ อาศัยอยู่ก่อนขอเขานะครับ ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน ก็เลยกลับมาร้องทุกข์ว่าขอเรื่องของที่อยู่อาศัยตรงนี้นะครับเป็นเจ้าของที่ดิน เราได้ประสานกับโรงพัก ไปแจ้งความโรงพักไว้ แล้วก็ไปแจ้งนะครับนิคมสร้างตนเองบ้านกรวดไว้นะครับ ว่าเราจะมาสร้างที่ดินแปลงนี้โดยผ่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านผู้ใหญ่เชิญครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ โดยผ่านท่านผู้ใหญ่ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินนะครับ ที่เป็นป่า 20% นะครับ ซึ่งนิคมบอกว่าไม่สามารถที่จะอนุญาตได้แต่สร้างโดยพฤตินัยนี่สามารถทำได้ แต่โดยนิตินัยไม่ได้นะครับ แต่นะครับได้คุยกับท่านผู้ใหญ่แล้วว่า ทั้งหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นป่า 20% ทั้งสิ้น แล้วก็ทำโดยพฤตินัยทั้งสิ้นนะครับ เราก็เลยคุยกับท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ด้วยความกรุณานะครับ ท่านก็ให้สามารถที่จะสร้างได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เราจัดการเสร็จเรียบร้อย ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยครับ ผมก็ได้คุยกับท่านประธานบอลนะครับ ว่าท่านประธานช่วยหน่อยเถอะนะครับ เพื่ออนาคตของเด็กนะครับ ที่เขาจะมีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตข้างหน้านะครับ พวกเราทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ อยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกครับ เดี๋ยวก็ตายไปแล้วนะครับ ก็มาช่วยกันเถอะ ผมขอความร่วมมือ ท่านประธานบอลท่านก็ให้ความกรุณาอย่างดียิ่ง รวมทั้งกับท่านสจด้วยครับ คุยกับท่านสจนะครับ คุยกันได้หลักการเสร็จแล้ว เราก็ขยายบุญไปอย่างทุกท่านนะครับ จนมีวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็เหลือสร้างที่อยู่อาศัย ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยที่ได้กรุณานะครับ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ บุญอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้สะท้อนย้อนกลับไปสู่ท่านและครอบครัวนะครับ ให้มีความเจริญในอนาคตข้างหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมในนามฐานะที่ประธานศูนย์ยุติธรรมที่เดินเรื่องในการช่วยเหลือประสานทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งท่านประธานบอลในฐานะที่เป็นเครือข่ายนะครับ ของท่านทั้งหลาย ถือว่าเป็นบุญบารมีอย่างสูงยิ่งนะครับ ผมขอนะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ทั่วสากลโลกนี้นะครับ รวมทั้งนะครับในพื้นที่ที่เราจะมาสร้างที่อยู่อาศัยตรงนี้นะครับ ขอให้นะครับ ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้แคล้วคลาดนะครับ ตามที่ท่านได้ปรารถนานะครับ มีบุญวาสนาทั้งอายุวรรณะสุขังพละนะครับ เจริญด้วยทรัพย์สินศฤงคารตลอดชั่วกาลนานครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็ ที่ขอเรียกพี่วิทย์นะครับ ก็สนิทกันก็ท่านปลัดวิทย์ก็ ที่แกพูดมาก็คือ พี่วิทย์กับประธานบอลเขา ก็ เชิญน้องคนนั้นไปประชุมกันที่บึงเจริญ
นิ่ม นิ่ม
ก็จากนั้นก็มาดูพื้นที่ตรงนี้
ผมก็จะไปอยู่ในที่
ก็ผมขอขอบคุณประธานบอล มากครับวันนี้ที่สามารถ โอ้โหเชิญทีมงานมาได้เยอะขนาดนี้ ขนลุกเลยครับวันนี้บอกเลยว่าขนลุกมาก
อันนี้ยังน้อยครับยังน้อย
ขนลุกว่าโอ้โหทำไมพวกเราช่วยกันมาก ช่วยกันแล้วก็มีใจมากขนาดนี้
ก็ต่างคนก็มาไกลครับร้อยเอ็ดก็มี
ครับ
แล้วก็จาก อุบล
ครับ
จากสตึกมาหมดเลยครับ มาไกลครับ แล้วก็ ผมขอเสนอนิดนึง
ครับ
คืออุปกรณ์ที่เราเอามามอบวันนี้
ครับผม
ที่เหลือ เราก็จะมีโครงการของกลุ่มเราที่อยู่ในไลน์
ครับ
ก็คือบ้านหลังไหนที่เขาขาดแคลนหรืออะไรก็ผมอยากให้
ก็ไปทำเพิ่มเนาะ
เอาไปช่วยหลังนั้นหลังต่อไปเป็นต่อยอดไปเรื่อยๆนี่ก็คือตามในกลุ่มไลน์ที่อยู่ในกลุ่มกันทุกคนนะครับนี่ก็คือถ้าสิ่งของเหลือจากบ้านหลังนี้
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปบริจาคหลังอื่นกันต่อ
ใช่ใช่
บ้านที่เขายังขาดแคลนหรือว่า ตรงนี้นั่นเนาะครับ
ครับ
นั่นเลยครับก็ตามนั้นครับ
ก็ตามนั้นนะครับก็คือว่าถ้าเกิดต่อหลังนี้เสร็จมันก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราละพอต่อจากนั้นในพื้นที่บ้านกวดก็
ครับ ครับผม ครับผม
ต้องอาศัยแนนแล้วก็บอลแล้วก็ไปสำรวจ
ครับผม
ถ้ามีแบบนี้อีกเราก็จะไปช่วยกันเพราะว่าวันนี้วัสดุอุปกรณ์
ครับผม
คิดว่าน่าจะเหลือแน่ๆ
ครับเหลือครับ
ครับ ครับแล้วก็ สุดท้ายก็ขอกราบขอบคุณ
ครับ
ท่านเลยครับวันนี้ ประทับใจมากครับขนลุกเลยครับไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับขอบคุณมากนะครับได้ครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับท่าน
ขอให้ยายพูดสักคำสองคำ
ร่วมกันตลอดครับถ้ามีอะไรผมลุยด้วยกันเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับ
ครับ
ยาย
ยายเห็น
ยายจะพูดครับ
เดี๋ยวยาย
ลูกหลานมาทุกๆคนยายก็แก่แล้วเนาะ ยายก็เนี่ยทั้งคนพิการทั้งเป็นแม่ไม้แม่ร่างกับสู้คืออดทนอ่ะคิดดีทำดีน่ะแบบที่ว่าจะไม่อะไรแล้วก็ มาก็เนี่ยคนใหญ่คนโตก็แบบคือยายก็ประทับใจทั้งลูกทั้งหลานมาทุกคนยายก็ไม่มีอะไรให้ยายให้แบบ นายไปข้างหน้าต่อยอดไปเรื่อยๆมีบุญทั้งคนให้ทั้งคนรับค่ะ
ครับ สาธุ ยายพูดไม่ออกอึดอัดใจ
จ้ะยายเห็นน้ำตาไหลเลย
ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทีมงานทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมช่วยกันในครั้งนี้ครับ ก็ ตรงไหนที่มีงานแบบนี้ เราก็ ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยทุกคนนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องที่ยากไร้ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่ให้โอกาสทีมงานพวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำบุญครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญครับผม
ทีมงานเด็กสร้างบ้านจาก
เด็กสร้างบ้านจากบุรีรัมย์ครับ เชิญครับ
นี่มาจากบุรีรัมย์ครับ
นี่มาจากบุรีรัมย์นะครับ
ปกติวันนี้ก็ได้รับเชิญมาจากพี่ๆ พี่เหี่ยวนะครับ ปกติพวกผมก็จะสร้างบ้าน เดือนละเคสอยู่แล้วนะครับ พวกผมทีมงานจิตอาสาบุรีรัมย์ แล้วก็เป็นกลุ่มเด็กบ้านนอก เป็นทีมงานที่ดูแลทางโซนคูเมืองทางนู้นนะครับ ทางคูเมืองเมื่อกี้พวกผมก็ทำไปวันที่ 3 ตุลานะครับ 3 ตุลาสร้างบ้านให้กับทางคูเมืองเหมือนกันนะครับ ก็มาจากฝั่งนู้นก็ 200,000 กว่านะครับ ผมสร้างบ้านทุกเดือนนะครับ เกี่ยวกับผู้ยากไร้น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ สิ่งของต่างๆ มอบให้กับคนยากไร้ทั้งหมดนะครับ ผมก็ทำเป็นกลุ่มสร้างกลุ่มจิตอาสาขึ้นมานะครับ สมาชิกในกลุ่มตอนนี้ 120 คันนะครับ ในบุรีรัมย์ แล้วก็กลุ่มอื่นๆ ในบุรีรัมย์ทั้งหมดนะครับ บุรีรัมย์ดีเซลทุกอย่างนะครับผม ยังไงก็ฝากกลุ่มผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเคสเร็วๆ นี้นะครับ อีกเคสหนึ่งน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ตอนนี้มีเคสเข้ามาเยอะมากมาย พวกผมจะทำเรื่องดำเนินการไปทางอำเภอแต่ละอำเภอ แล้วก็ทางผู้กำกับเมืองแต่ละอำเภอนะครับ เพื่อดำเนินงานหรือเดินเอกสารนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
ก็ อีกหน่วยงานหนึ่งครับ ประจำของ อำเภอเราครับ ระหว่าง บ้านกรวดครับ
ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะ ไม่เคยขัดเลยค่ะ มีเคสได้ร่วมงานหลายเคสเหมือนกันนะคะ แค่ให้บอกทุกคนมา ทั้งทุนทรัพย์ ทั้งแรงกายแรงใจอะค่ะ มาช่วยก็ พวกเรากู้ภัยก็ไม่มีทุนทรัพย์อะไรมากมาย ก็ใช้ความดีนะคะ ในการ ขอความช่วยเหลือจากทุกคนนะคะ ก็มีอะไรให้กู้ภัยช่วยก็บอกได้ค่ะ
ท้ายแล้ว
แรงดันขึ้น
ผม ขออนุญาตชี้แจง เอา ขออนุญาตให้ผู้ใหญ่
สท เอาตรงไหนไหม สท ไม่ใช่ เอาผู้ใหญ่แทนเนาะ
ขอบคุณครับ ก็ดีใจนะครับ เห็น ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับ ดีใจแทนคุณแม่ นะครับ ในฐานะของที่ ก็ยินดีต้อนรับ ลูกบ้าน นะครับ ที่มีคนมาช่วยเหลือกัน เยอะแยะเลย งาน อลังการมากครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ท้ายผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทีมงานของพี่ติน ขอบคุณทีมงานช่างเอี่ยว ขอบคุณทีมงานสายเอ็มครับ ทีมงานล่ำไร ขอบคุณทีมงานเด็กสร้างบ้าน แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มาจากสตึกครับ ก็ร้อยเอ็ดด้วยครับ อาจจะไม่ครบ แต่ว่าเหมือนคุยกับพี่ตินว่าไม่อยากให้มันใหญ่มาก ก็เราก็เอาแบบพอประมาณ ส่วนงบประมาณที่ได้ที่ผู้ร่วมบริจาคมาตอนนี้อยู่กับผมนี่ยอดอยู่กับผมตอนนี้ 100,000 121,759 บาท 99 สตางค์ครับ
99 สตางค์
ครับ ก็คิดว่าน่า
ร้อยคูณร้อย
จะเพียงพอสำหรับ การสร้างบ้านหลังนี้ แล้วก็ขออนุญาตปิดการบริจาค ของโครงการบ้านหลังนี้ แล้วก็ ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือก็จะทำตามเจตนารมณ์ของท่านเนาะเราจะสร้าง หลังต่อไป แล้วก็ ยังไงอีก พอแล้ว ประมาณนี้เนาะพี่ตินเนาะ ก็ คิดไม่ออก ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอขอบคุณทุกคนก็ไม่คิดอะไรไม่ออกครับ ขอบคุณมากมากจริงครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เราจะไปกินข้าวตรงที่
แล้วเราก็เดี๋ยวเรากินข้าวกินอะไรด้วยกันสักนิดแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวพักเหนื่อยก่อนเนาะน่าจะเหลือ
ยังเหลือทรายเหลือ
ครับส่วน อุปกรณ์ที่เหลือน่าจะเป็นอิฐบล็อกของ
แล้วทรายล่ะ
แล้วก็ทรายก็น่าจะลงเดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างอีกครั้งหนึ่งครับให้ช่างแกชี้แจงเรื่อง แบบโครงสร้าง
ไปถ่ายก่อนไหมแล้วค่อยมากิน แป๊บหนึ่ง
ได้แล้วก็
เออเอาไหน
ในส่วนของตัวบ้านเนาะที่เราคุยกันไว้กับทางเสี่ยบอลก็จะเป็น ทรงโมเดิร์นชั้นเดียวครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็จะเป็น40ตารางเมตร ก็จะมีหนึ่งห้องนอน เรามีพักข้างหน้าครับ แล้วข้างหลังก็จะเป็นพักข้างหลังอีกแล้วก็มีห้องน้ำในตัว ก็ในส่วนนี้ก็พวกผมก็ช่วยร่วมกันทำบุญกันก็เหมือนกันครับก็ช่วยกันไปพี่ เป็นแรงใจกัน
แล้วส่วน ขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วก็ส่วนเงินที่อยู่กับผมตอนนี้ ผมก็จะมอบหมายให้เสี่ยตินเป็นคนดูแลนะครับเพราะว่าเสี่ยตินเป็นคนพื้นที่
อ้าว
เพราะพี่เราเดี๋ยวช่างประสานกับเสี่ยตินเลยนะครับเรื่องค่าอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ 99,500 บาท
จับเงินถ่ายรูปหน่อย เสียบอลจับเงินถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปก็โชว์เงินถ่ายจุดกันหนึ่ง โอเคครับพี่
ก็เดี๋ยวช่างประสานกับเรื่องค่าอุปกรณ์เนาะ
ผมยืมไปดาวน์รถก่อนได้ไหมครับ เอ๊ะ ยายจะดูอยู่บ้านยังไง
ได้ยืมก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ต้องเอามา
เอาไปเอาไปรถมาสร้างบ้านให้ต่อนะ
เรียบร้อยครับเอาสำหรับนี่คือวัตถุประสงค์ครับ ในการสร้างนะครับ ในการจัดงาน
ส่วนนี้มันเหลือ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ทุนกับ
ใช่
กับครอบครัวเลยเนาะกับน้องเขาเลยเนาะให้
ครับได้ครับ
ส่วนหลังต่อไปเราค่อยว่ากันใหม่เนาะ
หลังต่อไปเราก็เดินหน้ากันใหม่
ก็อันนี้ก็สร้าง ค่าใช้จ่ายอะไรที่เหลือก็
เนาะเอางั้นเนาะพี่ยุทธเนาะ
อันนี้คือตามนี้หลังต่อไปก็คือ
อีกขั้นหนึ่งผมลืมผมอยาก พี่วุฒิเด้อขอบคุณพี่วุฒิมากนี่ตั้งแต่วันแรกครับมาช่วยกัน
ดัมซิ่งไม่ด่วน
ผมไม่รู้40 ตารางเมตรก็น่าจะประมาณ4 เมตร4 คูณ 4 4 เมตรในตัวบ้าน4 เมตรข้างหน้าอีก
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ